สวัสดีท่านผู้ชมครับ พี่น้องนะครับ ชาว YouTube ทุกท่าน อ่ะ ได้เวลาครับ บรรยากาศ ทุ่งไร่ท้องนา ฮะ เอาโซ เอ้ย พลทหารดีมครับ สังกัดยังกว่า พัดสองลพบุรีป่ะ ฮะ เลยโอ้ยอยู่ใกล้ตัวนี้ ไปย่ำใดก็ได้ <laughs> ที่ผมดูครับผมคือ ตอนนี้ <laughs> มีรถติดตมครับ มาทันจังหวะพอดีวะ เป็นรถเสียลันก็เสียทาครับแล้วก็ ช่างใจครับ <laughs> 3 คัน <laughs> พี่น้อง โอ้ยคนสีดำหน้าเดี๋ยวนี้ นี่แหละพี่น้องบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ เดือนนี้เป็นเดือนพฤษภาคมครับ เดือนพฤษภาคมก็มีน้ำเยอะนะครับ น้ำไหลแล้ว ฮะ <laughs> ดังดีคือยังนี่ตัว <laughs> มีคนโทรบอกข่อยขี่กายมานี่พอดี เด็กน้อยเฮ็ดงานอยู่หันเด้ เด็กน้อยเขาเฮ็ดงานอยู่หันเด็กน้อย ทีมงานข่อยก็ได้ <laughs> สองคันเลยวะ
สองเหรอ
สีไทยสีปั้นเนี่ย
ปั้นนี่นะมาดึงมันมาดึงของกันแล้วมันเลยข้ามกัน ดึงตัวออกตัวมันบ่มี มันบอกผมว่า
ทำงานแบบนี้ต้องไปทีละ2 คันนะครับขั้นต่ำ
โอ้ยตัวสองคันหัวได้กินตัวไหน
ฮะ
สองคันหัวได้กิน
สองคันนี่คันที่3เนี่ย คันที่3เตรียมตัวมาช่วยครับ ติดตะโดนหรือเปล่าเนี่ย
บ่
เอาคันนี้กับรถสร้างใจกันวะ คันนั้นกับรถเรา เอาคันนี้ ผู้ใดขับเนี่ย อ๋อคันนั้นบักลั่น โอ้เสียลั่น เพิ่นสิ ดำหน้าแต่เลยเพิ่นสิ ปั้นวันเดี๋ยวนี้ฮะ
ร้านโกม
ว่านตมเลย
<laughs> มันลงทุนแต่ว่า ว่าแล้วครับ โอ้แน่นอนว่าเจ้าภาพ
จังสี่นี่แม่เจ้าภาพแม่ว่าติ จังสี่นี่แม่เจ้าภาพแม่ จังค่อยเป็นตะบุกไห้แม่นวะ <laughs> ตมปานใดก็สิบุกไห้อยู่จังซี่ติ จำลิบเลยบักลั่น
สงสัยจะไม่หมานแล้วมั้งคุณ
เจ้าใส่แนวปั่นรุ่นใดมันขึ้นหน่อยเถอะ เสียท่า
เอา รุ่นน้อยเด้
ฮะ
เอารุ่นน้อยไม่พันแล้วลงอยู่
โอ้
นี่ไม่เด้ ตัวมันน้อยไป
เหยียบเลยเตะบัดนี้
เอาแม่เอาช็อตเด็ดแม่ก่อน
โอ้ กะว่าจะปั่นขึ้นเลยครับ
จะก็ไต่ขึ้น
เกาะเลย ไต่เขาเลย
อันนี้ออกกำลังอ่ะ
ข้างหลังดูนี่แล้ว
มีล้อเหล็กอยู่ด้านข้างครับ
เสา
โอ้
แดง
ลั่น
แดง
ไปขึ้นด้วยตัวเองมึงก่อนด้วยป่ะเนี่ย นี่จะช่วยตัวเองก่อนครับ โดยที่ไม่พึ่งผู้หญิงนะครับช่วยตัวเองนะครับ <laughs> นี่เสียรันจะช่วยตัวเองครับ เอาให้น้ำแตกเลยเด้อโอ้ยเห็นแห้งโพด
ครับ
โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้ว
ไม่เงิน
ประจับ
ไม่ยอมเกาะเลยวะ
ใส่ไล่คนผมหน่อย
เหยียบ
ร้อยบ่ลง
ไม่ยอมเกาะเลย
มันบ่มีตา ไม่บ่มีตา
เออไม่มันแก๊สมันแห้งแล้วไหม
มันต้องเอามี ตาจักหน่อย เอารออุปกรณ์ครับ อุปกรณ์เสริม นั่นคือโซ่ครับ มาแล้ว แม่นมันบักดีมปะ เอามาถอยมาเนี่ยรถดึงอ่ะจะดึงขั้นไหนก่อน ดึงขั้นทีลั่นก่อนปะ
คันมันแรงก่อน
โอ
คันนี้มัน้สูบปวดยานรถคันนั้นค่า
พลทหารดีม โอ้ ติดอยู่เมืองเลยวะเด้ ได้คักขนาดเลยเมืองเลย โอ้โหดู
มันก็สู้หางก็จะดีใจอยู่
เดินหนาไปก่อนเราวนมากพี่ไหมเยี่ยม บอกมันแลนหนาไปวนมาพี่ ไม่ต้องถอยมากสิมันหมุนก่อน เดินหนาตีโค้งไว้พุ่นวนมาพี่
เออเนี่ยเออมึงนี่คืออยู่นี่ มึงนี่ไว้หรอกนี่เย็บหมารถนี่ ไปดึงใส่นั่นมันถึงว่าได้
ไม่ ดึงนั่นเลยเดี๋ยวนี้ โอ้แต่ว่าหางนี่มันก็ต้องทั้งสี่หรอวะมันมีหม่องดึงกันเนี่ย <laughs> ใส่หางนี่ว่ามีหม่องดึงกันมันมีหม่องเกาะ
นี่อยู่
ฮะ มันเกาะเงินกี่แล้วพาดลงกันเหรอ ล้อหนาลอยแล้ววะเนี่ย รถคันดึงนี่ ล้อหนายกเว้นนะผม คันบุญขึ้นเองได้แล้ว <laughs> ควันเหนียวๆเนี่ยเนาะ เอาคันนี้ต่อครับ ตีโค้งว่าพี่ดิม เอา ท่านจบท่านสิ้นแต่ลั่นเดี๋ยวนี้ มันขึ้นเดี๋ยวนี้
ว้า
ฮะ
ลงอยู่เดียวนี่ แถวหน้าคู่นี่
ไม่ไปใส่
คู่เราไม่
เหยียบลงลิฟต์แล้วบ่
อยู่ข้างหลังกูน่ะ
โอ้ยมันขัดไหมนี่ ถอย ถอยยังไงดู
อังงัดไม้ตัวไม้นั่นน่ะ
ไม่ขัดมันนี่แหม
มันไปไม่ถูก ถอยไอ้งัดยางแล้วท่านรถเดือดลง
ถอยน้อยเดียว พอยึกให้มันหลุดแหม มันปั้นไม้ขึ้นมานี่ มึงถอยอีกหน่อยนี่ถอยยึกน้อยเดียวให้มันไม้เสียบลงไป ไม้เสียบลงตมมันก็หลุดแล้ว ถอยลองมึงจังน้อยน่ะ
แน่นอน
แมนถอยเบิ่ง
เอาละ
ค่อยๆ ถอยมันติงจิกน้อยเดียว เอออีกน้อยหนึงเออ ลงไปบ่
เดี๋ยวอ้าปากกันก่อนอ้าปากกันก่อนสิไว้
มันฆ่านี่แล้วนี่ ลั่น
จำเลยเหรอ
นี่เหรอลั่นมันฆ่านี่เหรอมันฆ่าหางนี่เหรอ
ไม่เหยียบก็อีกพวกเหยียบ ทางนี้มันมีไม่เหยียบอีกไหม
ไม่เบิดแล้วบ่ไม่อยู่ข้างนั้นว่าหันเด้
ทางพูดได้เหยียบก็ต้องมาทางนี้บ่มีมันเลยต้องแกมาทางนี้ แกคู่นี่แม่นบ่ บาดคมบ่